สวัสดีครับอสังหาเฉพาะกิจวันนี้นะครับพาทุกคนมาชมแปลงที่ดินแปลงหนึ่งนะครับในทำเลศักยภาพโซนลาดพร้าวของเรานะครับและที่ดินแปลงนั้นนะครับอยู่ในซอยลาดพร้าวเก้าสิบแปดของเราซอยนี้เองนะครับท่านจะเห็นว่าทางซ้ายมือของผมนั้นจะเป็น Imperial World ลาดพร้าวนะครับแล้วก็ Big C ลาดพร้าวนะครับและใกล้ๆปากซอยตรงนี้นะครับก็ประมาณหนึ่งร้อยเมตรนี่เองนะครับจะเป็นสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับลาดพร้าวแปดสิบสามมากกว่านั้นนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับเมื่อออกจากซอยนะครับเลี้ยวซ้ายนะครับไปทางข้างหลังผมเนี่ยจะห่างจากทางด่วนรามอินทราเพียงแค่ไม่ถึงสองกิโลครับผม จะเห็นว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยเป็นทำเลศักยภาพจริงๆนะครับและตอนนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับเข้าไปเยี่ยมชมหน้าแปลงที่ดินของเราด้วยกันนะครับผมเชิญครับ
ตอนนี้นะคะเล็กและกิจนะคะ มาอยู่ในแปลงที่ดินแล้วค่ะ คุณกิจคะที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่เท่าไหร่คะ
เนื้อที่อยู่ที่หนึ่งร้อยตารางวานะครับหน้ากว้างของที่ดินอยู่ที่สิบสี่เมตรและความลึกอยู่ที่ประมาณยี่สิบเจ็ดเมตรครับผม
และที่ดินแปลงนี้นะคะ คุณกิจสามารถไปทำอะไรได้บ้างคะ
โอ้ทำได้หลายอย่างเลยนะครับอย่างแรกคือเป็นที่พักอาศัยสร้างบ้านเดี่ยวได้เลยตามใจชอบนะครับอย่างที่สองก็คือว่าที่ดินแปลงนี้เป็นผังสีเหลือง
ค่ะ ค่ะ
สามารถสร้างตึกสูงได้ถึงห้าชั้นเลยนะครับดังนั้นแสดงว่าสามารถสร้างเป็นอพาร์ตเมนต์ก็ได้
อ๋อค่ะ ค่ะ
เป็นออฟฟิศก็ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเป็นที่อยู่อาศัยก็ได้
ค่ะ ค่ะ
นะ
และที่เล็กสังเกตนะคะ ในซอยนี้ส่วนใหญ่จะเป็นอพาร์ตเมนต์เยอะเลยค่ะคุณกิต
ใช่
แสดงว่าตรงนี้คือมันอยู่ใกล้ในแหล่งชุมชนนั่นเอง เพราะว่าข้างหน้าเนี่ยมันเป็น อิมพีเรียลลาดพร้าวเลย
ใช่ Imperial ลาดพร้าวบิ๊กซีลาดพร้าว
อ๋อ
อ่าครับแล้วก็อยู่ใกล้สถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองด้วย
สถานีลาดพร้าว แปดสิบสาม ใช่ไหมคะคุณกิต
ใช่ครับผมแล้วก็ถ้าออกไปอีกนิดเดียวก็ถึงทางด่วนรามอินทราไม่เกินสองกิโล
อ๋อ โอเค โอ้ มันอยู่ในพื้นที่ชุมชนมากๆนี่เอง มิน่าล่ะ ในซอยนี้ถึงจะมีแต่อพาร์ตเมนต์ เรียกว่ามันเหมาะมากๆเลยนะคะ
ใช่
ที่ดินแปลงนี้สามารถไปพัฒนาได้หลายอย่างเลย คุณกิตคิดเช่นเดียวกันไหมคะ
ใช่ครับถือว่าเป็นทำเลศักยภาพจริงๆ
ทำเลในเมืองขนาดนี้หาไม่ได้ง่ายๆนะคะ และทุกคนจะเห็นนะคะ ด้านหลังเล็กเนี่ยมีบ้านไม้สองชั้น ซึ่งบ้านหลังเนี้ยแถมให้ฟรีๆเลยค่ะ เพราะราคาที่เราเสนอให้กับทุกคนเนี่ยเป็นราคาที่ดินเปล่าเลยค่ะ เล็กว่าคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ
อืมครับ
ทุกคนอย่ารอช้า ตามเล็กกับกิจเข้าไปดูรอบที่ดินกันดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างไปเลยค่ะ
ครับไปเลยครับเชิญครับ